โปรแกรมต่อมานะครับในโปรแกรมเสริมก็คือโปรแกรม Helios นะโปรแกรม Helios นี่ก็เป็นโปรแกรมแยกออกมาต่างหากเลยนะครับเหมือนเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งเลย ที่จริงโปรแกรม Helios นี่ได้ทำ แจกให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ แล้วก็ก็เลยเอามาใส่ไว้ในโปรแกรมด้วยนะครับ เป็นโปรแกรม ซึ่งแยกออกมาต่างหากเวลาคลิกก็จะเปิดเป็นหน้าต่างนี้ หน้าต่างนี้จะไม่เกี่ยวกับหน้าต่างของโปรแกรม Uranus เลย ก็คือการทำงานแยกกันนะครับ รูปแบบของโปรแกรม Helios ก็คือว่าเป็นโปรแกรมซึ่ง ผูกดวงสองลักษณะ คือเป็น ในรูปแบบของ Heliocentric นะครับ ถือว่าอาทิตย์เป็นศูนย์กลางนะฮะเหมือนกับระบบสุริยะจักรวาลนั่นเองกับ Geocentric นะครับ โดยจำลองออกมาให้เป็นในรูปแบบของ วงกลมนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งดาวเนี่ยตามวงโคจรเนี่ยแยกกันออกมานะครับ คล้ายๆกับเป็นการจำลองระบบสุริยะนั่นเอง แต่ว่าไม่ได้เป็นวงรีเท่านั้นเองนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ พิจารณา เป็น อาทิตย์เป็นศูนย์กลาง หรือ โลกเป็นศูนย์กลางก็ได้นะครับ ตอนนี้ ที่เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้คือ วงใน เป็น heliocentric นะครับ วงนอกคือสีฟ้าเนี่ยเป็น geocentric นะครับ ก็คือว่าสองแบบเห็นสองแบบเลยนะครับ แล้วเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ในเมนูจะมีให้เปลี่ยนว่าเอาวงในเป็น geocentric นะครับ วงนอกเป็น heliocentric นะครับ หรือเป็น geocentric ทั้งคู่ หรือเป็น heliocentric ทั้งคู่ก็ได้นะครับ นี่ก็จะเห็นว่าเราดับเบิลคลิก ก็จะเป็นการ ตีเส้นให้เรา เพื่อพิจารณาดูว่าตำแหน่งดาวตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ก็มีประโยชน์ในแง่ว่าการพิจารณาหา ดาวเรียงตัวกันนะครับ ว่าช่วงนี้มีดาวอะไรซึ่งเรียงตัวกันทำมุมบ้าง ดาวในระบบสุริยะ เราอาจจะพิจารณาควบคู่ไปทั้ง เอ่อ heliocentric แล้วก็ geocentric เลยก็ได้ ถ้าคลิกที่ geocentric ข้างนอกก็จะเปลี่ยนเป็นโลก เพื่อให้เรา มีข้อสังเกตเห็นว่าตอนนี้เราพิจารณาเนี่ย เราพิจารณาแบบ แบบเอ่อ geocentric ถ้าคลิกที่ดาวข้างในนี้เป็นอาทิตย์ รูปแบบก็เหมือนกับเป็นการสร้าง ระบบสุริยะนั่นเอง โปรแกรมสามารถยืดหดได้นะครับ ใหญ่เล็ก กดอันนี้ก็จะเป็น ผูกให้เต็มจอที่สุด ตรงนี้เป็นการป้อนวันเดือนปีนะครับ เราก็ป้อนไปนะใช้เมาส์คลิกซ้ายคลิกขวาปีเดือนวันได้นะครับ โปรแกรม ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากนะครับ เป็นการดูจากภาพนะเพื่อให้เราเห็นว่าตอนนี้มีดาวเรียงตัวกันหรือไม่นะครับ ชั่วโมงนาทีวินาทีก็คลิกซ้าย คลิกซ้ายลดคลิกขวาเพิ่มนั่นเอง แล้วจะมีตรงนี้ฮะ ตรงนี้เป็น เอ่อ ราศีว่าเราจะเลือกเป็นแสดงระบบราศีแบบ Sidereal หรือ Tropical นะระบบราศีที่เราเห็นบนท้องฟ้าเนี่ย ก็คือเราเห็นกลุ่มดาวที่จริงก็คือเป็นระบบ Sidereal หรือราศีซึ่งเราอ้างอิงจากดาวฤกษ์นะครับส่วน Tropical เนี่ยมันเป็นการอ้างอิงตามฤดูกาลของโลกเราเอง ก็สามารถคลิกเลือกได้ โดยรูปแบบการคำนวณเนี่ยก็จะคำนวณออกมาแล้วบอกด้วยว่าตำแหน่งดาวมีอยู่ตรงตำแหน่งค่าองศาเท่าไหร่นะครับ สามารถคลิกเพื่อจัดเรียงได้ครับ จัดเรียงเพื่อเราจะดูว่า ดาวชุดไหนเนี่ย ถ้ามันมีค่าองศาใกล้เคียงกันแสดงว่ามันมีลักษณะของการเรียงตัวกัน เรียงตัวกันในลักษณะเล็งสมมติเล็งจะเห็นว่า Uranus วีนัสพลูโต โต ทำมุมกันนะในลักษณะ สี่สิบห้า องศา พลูโต Uranus พลูโตนะฮะ ใน เก้าสิบ ก็ทำมุมกัน มุมฉาก เราสังเกตดูจากค่าองศาได้ อันนี้เป็น declination ก็คือว่าลักษณะของ เอ่อระนาบว่าอยู่ในระนาบเดียวกันหรือไม่ แถบนี้เป็นการคำนวณแบบอาทิตย์เป็นศูนย์กลางหรือที่เรียกว่า heliocentric ส่วนอันล่างก็จะคำนวณแบบ geocentric ก็เหมือนเราผูกดวงนั่นเองอันล่างนี่ก็เหมือนกับเราผูกดวง จะเรียกว่าเป็นดวงไทยก็ได้เพราะตอนนี้เราตั้งแบบ sidereal zodiac ว่าตำแหน่งดาวอยู่ที่ค่าองศาเท่าไหร่ ส่วนข้างล่างจะบ่งบอกว่าณวันนี้มีดาวทำมุมกันนะในแบบอันบนนี่เป็นแบบ heliocentric เนี่ยเรียงตัวกันมีดาวทำมุมอะไรกันบ้างคำนวณผลลัพธ์ให้ส่วนข้างล่างเป็น geocentric เอส ยู คืออาทิตย์ อี อาร์ คือ Earth คือโลกนะก็คือ Helio ว่ามีดาวอะไรทำมุมกันบ้าง จะบอกรายละเอียดให้ ปุ่มนี้ จะเป็นการเลื่อนเวลาอัตโนมัตินะครับ หนึ่งวันนะครับ เปลี่ยนไปทุกวันนะคำนวณทุกวันว่าแต่ละวันนี้ดาวแต่ละดวงหมุนไปยังไง เพื่อที่เราจะได้สังเกตเห็นว่าเมื่อไหร่มันดาวมันจะมาเรียงตัวกัน เปิดปิดได้ ถ้าคลิกอันนี้ก็คือว่ามาเป็นวันเวลาปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็แค่ป้อนชื่อไม่มีอะไรนะครับ เป็นโปรแกรมเสริมอันหนึ่งนะครับ ทีนี้ในโปรแกรม Helios ก็ยังมี tool อันหนึ่งที่ช่วยคำนวณเป็นเดือนเลยนะ คำนวณค่าของเดือนว่าในเดือนนั้นจะมีแต่ละวันเนี่ย มีดาวเรียงตัวกัน หรือว่าทำมุมกันเนี่ย ทั้งสองแบบทั้ง Helio และ Geo อะไรบ้าง เราก็สามารถเลือกดูได้ว่าวันไหนที่ดาวทำมุมเยอะที่สุดนะครับ อันนี้จะเป็นทฤษฎีที่บางครั้งนำมาใช้เกี่ยวในเรื่องของการ การหาว่าอาจจะเกิดเหตุ ภัยพิบัติบนโลกหรือไม่นะครับ ทฤษฎีดาวเรียงตัวก็เป็นทฤษฎีหนึ่งซึ่ง ก็จะมีบางคนซึ่งไม่ใช่นักโหราศาสตร์เอาไปใช้นะครับ เขาก็ใช้ในแง่นี้ฮะว่าดูว่าดาวเรียงตัวกันหรือไม่อะไรเงี้ย ซึ่งที่จริงในเชิงโหราศาสตร์แล้วเราดู มากกว่านั้นนะครับ การดูดาวเรียงตัวเนี่ยเป็น องค์ประกอบหนึ่งในการพิจารณาว่าจะเกิดเหตุการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติหรือไม่นะครับ แต่ว่าโหราศาสตร์เราก็จะมาพิจารณาโครงสร้างดาวอื่นด้วยนะครับ แต่คนอื่นที่เขาใช้เขาบางทีเขาก็ดูแค่นี้ฮะ ดูว่าวันนี้มีดาวเรียงตัวกันกี่ดวง ถ้ามีดาวเรียงตัวกันเยอะ ก็จะมีแนวโน้มที่อาจจะเกิดเหตุการณ์หรือไม่ โดยที่ คนอื่นหรือคนที่ไม่ใช่นักโหราศาสตร์ส่วนใหญ่จะใช้เฉพาะ heliocentric นะฮะ เพราะว่าเขาพิจารณาจากระบบสุริยะที่โลกเป็นศูนย์กลางเป็นหลักนะครับ ส่วนในเชิงโหราศาสตร์เนี่ยเราดูทั้งสองอย่าง ทั้ง heliocentric และ geocentric นี่ก็เป็นโปรแกรมเสริมของ Uranus ชื่อ Helios นะฮะ เป็นโปรแกรมแยกมาต่างหาก ที่กลุ่มนี้ก็คือมาวันเวลาปัจจุบัน อันนี้เมนู นี่คือ exit ก็ปิดไป โปรแกรมเสริมอันต่อมานะครับ คือดวงไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นการผูกดวงไทยแยกออกมาต่างหาก พอคลิกก็จะเปิดหน้าต่าง อันนี้เป็นการ ผูกดวงไทยแบบ นิรายนะ ก็คือว่าตามปฏิทินดาราศาสตร์นั่นเองนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับปฏิทินของอาจารย์เทพ สาริกบุตรนะครับ คำนวณดวงออกมาตามดวงที่อยู่ในดวงกำเนิดนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดเมนูได้โดย เอาเมาส์ชี้ที่มุมบนซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับโปรแกรมจานสองชั้น นะครับ หรือว่าเหมือนกับ หน้าจอจานฮาร์โมนิกก็คือเอาเมาส์ชี้ก็จะขึ้น ภาพดวงมาให้ ก็ ภาพดวงจะเหมือนกันนะคือวันเดือนปีเหมือนกันแล้วก็ตั้งดวงใหม่ โดยรูปแบบของดวงนี้ก็จะมีทั้ง ดวงไทยนะอันนี้คือดวงวงใน อันนี้คือดวงวงนอกนะครับ คล้ายเป็นราศีจักรนะครับ แล้วก็มี วาดภาพออกมาเป็น จากราศีวิภาคมีทั้ง นวาง ฤกษ์แล้วก็ตียางนะครับราศี ส่วนอันนอกสุดก็จะเป็น เขียนภาพดวงเหมือนกับดวงโหราศาสตร์ สากลหรือยูเรเนียนก็คือว่ามีสัญลักษณ์ดาวและมีเส้นขีดบอกมุม อันนี้ก็เพื่อช่วยดูว่าตำแหน่งดาวโดยละเอียดแล้วมันอยู่ที่นวางอะไร อยู่ฤกษ์ไหน ตียางอะไร ดับเบิลคลิกเพื่อตั้งแกนได้เหมือนกันก็จะแสดงจุด จุด กลุ่ม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะมีจุดบอกนะเราก็สังเกตเอานะว่าการดับเบิลคลิก แต่ว่าการดับเบิลคลิกนี่จะไม่มีผลอะไรกับในเรื่องของ หน้าจอหลักนะครับเพราะเราถือว่าเป็นหน้าต่างแยกออกมาต่างหากเพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะ พิจารณาด้วยตาได้ว่าเออ ถ้าผูกดวงแบบไทยแล้ว ตำแหน่งดาวอยู่ตรงไหนนะครับถ้าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดหรือเปลี่ยนสถานที่นะครับ เอาเมาส์คลิกที่หน้าต่างนี้โปรแกรมก็จะคำนวณให้ โปรแกรมก็จะคำนวณให้ใหม่นะครับว่าเออ ตำแหน่งดาวอยู่ตรงไหนอย่างนี้เป็นดวงเมือง หน้าตาเป็นแบบนี้ ดวงเมืองถ้ามองเป็นในรูปแบบของเออ ตำแหน่งดาวนะฮะก็จะอยู่แบบนี้อยู่ในนวางไหนอะไรต่างๆลองมาดูที่เมนูนะครับ ในเมนูก็จะสามารถทำงานบางอย่างได้นะครับอย่างเช่น ปุ่มแรกเป็นปุ่มล็อก ปุ่มล็อกนี่ก็เหมือนกันก็คือว่าถ้าตอนนี้เรากดปุ่มล็อก แล้วเราไปเปลี่ยนดวงกำเนิดเป็นอันอื่น จะไม่มีผลกับหน้าต่างนี้ยังเป็นดวงเดิมตามปกติ ถ้ากดปุ่มล็อกออกแล้ว refresh โปรแกรมก็จะเปลี่ยน ให้เหมือนกับดวงหน้าจอหลัก จะกลายเป็นกรุงเทพเหมือนกันนะครับ ปุ่มต่อมา ปุ่มนี้จะเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นตัวเลขนะฮะเป็นเลขดาวนั่นเองถ้าคลิกเลือกดู จะเปลี่ยนจากสัญลักษณ์ดาวแบบโหราศาสตร์สากล กลับมาเป็นเลขนะฮะ เลขดาวแบบไทยนั่นเองนะอันนี้คือดวงกำเนิดก็จะเป็นเลขไทย ดวงจรทรานสิตก็จะเป็น เลขอาราบิกนะครับแล้วก็มี P พลูโตเนปจูนนะฮะเมริเดียนลัคนาอันนี้เมริเดียนก็คือทศมลักษณ์นั่นเอง อันนี้คือเมริเดียน ไทยอังกฤษ อันนี้ก็เป็นการ capture ภาพดวงออกมา ก็เหมือนโปรแกรมอื่น เมนูต่อมานี้ก็คือว่าจะแสดงให้ เอ่อหน้าจอนี้อยู่บนหรือไม่นะฮะ หน้าต่างอื่นไม่บังหรือว่าถ้าคลิกออกหน้าต่างอื่นก็บัง จะมี อันนี้ก็เป็นการ refresh หน้าจอครับ ส่วนอันนี้แสดงชันษาจรนะครับ ตามรูปแบบของอาจารย์อรุณนะชันษาจรจะให้แสดงหรือไม่ ชันษาจรนะฮะ ชันษาเดือนนะฮะนี่ก็ตนุรักษ์จร ตนุตนุเศษตนุตนุเศษจร ตนุเศษปีตนุเศษเดือนอย่างนี้นะครับ นี่แสดงเส้นมุมนะแสดงเส้นมุมก็คือว่า ขีดเส้น แสดงเส้นมุมก็คือว่าเวลาที่เราดับเบิลคลิก โปรแกรมก็จะตีเส้นเส้นมุมให้นอกจากมีจุดแล้วก็มีเส้นด้วยก็จะทำให้ พิจารณาได้ง่ายขึ้นแต่ก็อาจจะรกมากขึ้นก็เลือกเอา ส่วนอันนี้แสดงองศาดาวนะครับก็คือจะบอกว่าตำแหน่งอยู่ที่ กี่องศา บอกแค่องศาส่วนราศีเราก็ดูได้อยู่แล้วว่าคือราศีอะไร ส่วนตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการ การ ปิดเปิดดวงอย่างวงในถ้าเราไม่เอาเราก็กดอันนี้ก็จะปิด ดวงกำเนิดไป อันนี้ก็ปิดดวงจรนะครับ ปิดเปิดดวงจร พอปิดเปิดดวงวงในแล้วเราสามารถที่จะย้ายดวงจรมาไว้ข้างในก็ได้นะครับ เปิด เปิดนะครับ อันนี้คือแสดงเฉพาะดวงกำเนิด อันนี้ก็จะกลายเป็นการ แสดงราศีจักรจร เราก็สามารถที่จะเอาราศีจักรกับ กับ นวางจักรมาแสดงด้วยกันได้อย่างเช่นว่าอันนี้คือ ราศีจักรจร อันนี้เราเปิดแล้วเราก็เลือกให้กลายเป็นแสดงนวางก็ได้ แสดงนวางอันนี้ก็จะเป็นนวาง เป็นดวงจรทั้งคู่หรือแล้วเป็นนวางนะครับ หรือว่าถ้าอันนี้เป็นราศีจักรกำเนิด เราก็สามารถที่จะให้ดวงวงนอก แสดงเป็นนวางกำเนิดก็ได้ นี่คือนวางกำเนิด ก็สามารถปิดเปิดได้นะอันนี้คือปิดเปิดทั้งทั้งดวง ก็เลือกได้ ส่วนอันนี้เป็นการแสดงเรือนชะตาแบบภวจักร แบบ แบบของภารตะนะครับก็คือ ตำแหน่งตรงนี้คือ จุดกึ่งกลางของเรือนนะครับ อันนี้คือตำแหน่งเริ่มต้นของเรือนนะครับขีดนี้ส่วนอันนี้ลัคนา อยู่ตรงหมายถึงจุดกึ่งกลางของเรือนนะครับกับทศมลักษณ์คือจุดกึ่งกลางของเรือนที่สิบก็คือจุดนี้ ปิดเปิดภวจักร แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะตั้งเรือนชะตาที่ จรหรือกำเนิด ครับ นี่คือรูปแบบของโหราศาสตร์ ไทยแบบนิรายนะนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะ ดูดาวย้ายราศีได้นะโดยวิธีการก็คือว่าเราลากตำแหน่งดาว สมมุติเราอยากจะรู้ว่า ศุกร์จะย้ายราศีเมื่อไหร่ เราก็ลากอันนี้ไป ทับในราศีถัดไป โปรแกรมก็จะคำนวณให้ว่าศุกร์จะยกเข้าราศีตุลวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเดือนสิบเอ็ด อังคารจะย้ายไปราศีตุลเมื่อไหร่ โปรแกรมก็จะคำนวณว่าอังคารจะย้ายเข้าราศีตุล ยี่สิบสี่เดือนสิบสอง เสาร์ จะยกเข้าราศีธนูเมื่อไหร่ ยี่สิบหกเดือนหนึ่ง สองห้าหกศูนย์ ไล่ไปเรื่อยๆอาทิตย์ย้ายราศีเมื่อไหร่ จันทร์ย้ายราศีเมื่อไหร่ จันทร์ เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ จันทร์ย้ายราศี ลาก ลากไปราศีถัดไปเรื่อยๆ เมริเดียนย้ายราศี ไม่ได้ไม่คำนวณลัคนาย้ายราศีไม่คำนวณนะครับก็คือคำนวณเฉพาะตำแหน่งดาวส่วนเมริเดียนกับลัคนาย้ายเมื่อไหร่โปรแกรมยังไม่คำนวณนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นการบอกในเรื่องว่าเออการตัดอายนางเนี่ยดวงไทยคือ ดวงแบบสากลแต่ว่าตัดอายนางโดยจะมีวิธีการตัดอายนางหลายรูปแบบแต่โปรแกรม Uranus จะเลือกการตัดอายนางแบบ ลาฮิลีอย่างเดียวนะฮะไม่ได้มีการเลือกตัดอายนางอย่างอื่นนะครับ ตัดอายนางแบบลาฮิลีก็คือเหมือนกับที่อาจารย์เทพใช้นั่นเองนะครับก็จะได้ตำแหน่งค่าองศาเนี่ยจะเหมือนกับปฏิทิน ดาราศาสตร์ ที่นักโหราศาสตร์ไทยใช้กันอยู่ประจำที่เพิ่มจากโหราศาสตร์สากลก็คือมีดาวเกต ดาวเกตอันนี้ไม่ไม่ใช่เป็นเอ่อ node นะฮะไม่ใช่เป็น south node เหมือนโหราศาสตร์สากลแต่เป็นดาวเกตเกตไทยครับ อันนี้ก็คือ เป็น ในเรื่องของ ดวงไทย มีอีกนิดนึงฮะที่จริงเราสามารถตั้งศูนย์รังสี ได้ ตั้งศูนย์รังสี ก็คือจุดสาหัมในโหราศาสตร์ภารตะนั่นเองนะครับ ก็เราก็ใช้วิธีลากดาวตั้งศูนย์รังสีนะ ตั้งจุดสาหัม ในดวงได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับเราใช้อันนี้นะ แต่อย่าลืมว่าการทำงานตรงนี้จะไม่มีผลอะไรกับ ตาราง เอ บี ในดวงในหน้าจอหลักครับเพราะว่าเราถือว่าโปรแกรม ดวงไทยอันนี้ แยกออกมาจาก ดวง ดวงในหน้าจอหลักนะครับเป็นการทำงานเสริมของโปรแกรม Uranus อันหนึ่งนะครับเป็นดวงไทยนิรายนะ